หย่ากับพ่อแม่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับแมคเคลลี่ คาลกิน นักแสดงเด็กจากเรื่อง Home Alone ครับ ในวัย 14 ปี แมคเคลลี่ คาลกิน เขาได้ตัดสินใจยื่นฟ้องศาลตัดสิทธิพ่อแม่ออกจากกองมรดก ซึ่งในยุค 90 เนี่ย แมคเคลลี่ คาลกิน โด่งดังจากภาพยนตร์ Home Alone ที่ทำให้เขาได้กลายเป็นดาราเด็กที่มีรายได้สูงสุดในฮอลลีวูด แต่เบื้องหลังความสำเร็จกลับเต็มไปด้วยความขมขื่นในครอบครัวของเขา พ่อของเขาอย่างคริส คาลกิน อดีตนักแสดงที่ล้มเหลวในอาชีพได้เข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัว แต่แทนที่จะคอยสนับสนุนความฝันของลูกชาย เขากลับควบคุมชีวิตของลูกชายอย่างเข้มงวด สร้างปัญหาในกองถ่าย และใช้ชื่อเสียงของเขาเป็นเครื่องมือต่อรองเพื่อเรียกค่าตัวที่สูงเกินจริง ขณะเดียวกันแม่ของเขาอย่างแพทริเซีย แม้ว่าจะไม่ได้บงการชีวิตของลูกเท่ากับพ่อ แต่ก็มีส่วนร่วมในการสร้างปัญหาด้านการเงินต่างๆร่วมกับคริสจนรายได้มหาศาลของเขากลายเป็นเชื้อเพลิงของความขัดแย้งในครอบครัวแมคเคลลี่ คาลกิน ในวัยเพียง 14 ปี ตัดสินใจยื่นฟ้องศาลเพื่อตัดสิทธิพ่อแม่ออกจากการเป็นผู้ปกครอง และผู้จัดการมรดกคำพูดของเขาที่ว่าผมหย่ากับพ่อแม่แล้ว จึงถูกจดจำในฐานะสัญลักษณ์แห่งการตัดสินใจที่เจ็บปวดของเด็กชายคนหนึ่ง และหลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากทางการหายไปพึ่งพายาเสพติด และหายออกไปจากวงการ แต่สุดท้ายแมคเคลลี่ คาลกิน ก็ได้ใช้ความแข็งแกร่งในจิตใจของเขาที่ยังเหลืออยู่เข้ารับการบำบัดและกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติพร้อมกับเปิดพอดแคสต์ของตัวเองและหวนสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง